เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือว่า เอส เอ เอฟ ถูกนำเสนอขึ้นมาเป็นตัวเลือกในการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของโลกที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมการบิน แต่ผู้เชี่ยวชาญบางรายเตือนว่าหากการเดินหน้าผลิตเชื้อเพลิงแบบนี้เกิดขึ้นแบบผิดๆ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อภาวะโลกร้อนอาจจะแย่กว่าที่เป็นอยู่ได้ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม บริษัท Virgin Atlantic ใช้เชื้อเพลิง เอส เอ เอฟ สำหรับการบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก โดยถือเป็นครั้งแรกของโลกที่ขับเคลื่อนพาหนะด้วยเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนทั้งหมด
The fuel that we are using will deliver us about a seventy percent reduction
ฮอลลี่บอยโบ แลน
in carbon
รองประธานบริษัท Virgin Atlantic
versus flown it on jet.
กล่าวว่าเชื้อเพลิงที่เราใช้อยู่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน ทั้งนี้รายงานของสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือว่า ไอ อี เอ ระบุว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนที่การเดินทางด้วยอากาศยานปล่อยออกมา มีสัดส่วนราว สองเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซเรือนกระจกที่มีการปล่อยออกมาทั่วโลก เชื้อเพลิง เอส เอ เอฟ ถูกผลิตจากพืชต่างๆ โดยมาจากถั่วเหลืองหรือต้นปาล์มน้ำมันเป็นหลัก แต่ก็สามารถผลิตจากน้ำตาลของข้าวโพดที่ถูกหมักจนเป็นแอลกอฮอล์ก่อนเข้าสู่กระบวนการทางเคมีเพื่อเปลี่ยนให้เป็นเชื้อเพลิง แต่การผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพนั้นมาพร้อมกับปัญหาใหญ่ประการหนึ่ง
The fundamental issue with biofuels is they take an enormous amount of land uh, to produce. And if you're
แดนลาโชฟจากสถาบัน World Resources Institute หรือว่า
taking prime farmland that is currently growing crops for food and diverting that to fuel,
ดับเบิลยูอาร์ ไอ อธิบายว่า ปัญหาพื้นฐานของเชื้อเพลิงชีวภาพ
that food needs to be replaced somewhere.
คือต้องใช้พื้นที่จำนวนมหาศาลในการผลิต และหากนำพื้นที่การเกษตรหลัก ซึ่งใช้ในการปลูกพืชอาหาร มาใช้ปลูกพืชเพื่อผลิตเชื้อเพลิง เราก็ต้องไปหาแหล่งเพาะปลูกพืชสำหรับอาหารแหล่งใหม่ นอกจากนั้นหากมีการปลูกพืชเพื่อผลิตเชื้อเพลิงมากขึ้น เกษตรกรอาจเดินเข้าป่าหรือทุ่งหญ้าเพื่อถางให้โล่ง เพื่อชดเชยพื้นที่ที่หายไป และนั่นจะยิ่งทำให้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศย่ำแย่ลง หลังจากที่รัฐบาลของประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช ลงนามในกฎหมายที่กำหนดให้ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับรถยนต์และรถบรรทุกเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน หนึ่งในสามของผลผลิตข้าวโพดและถั่วเหลืองของสหรัฐในแต่ละปี ถูกนำไปใช้เพื่อผลิตเชื้อเพลิง แต่ผลประเมินการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลกระทบต่อระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีการเปิดเผยออกมากลับไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
According to a number of studies.
มาทุคันนา นักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งอิลลินอยส์อธิบายว่าการศึกษาส่วนหนึ่งพบว่าเชื้อเพลิงชีวภาพเป็นพลังงานที่สะอาดกว่าน้ำมันเบนซินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้เกี่ยวข้องบางรายระบุว่าเชื้อเพลิงชีวภาพจากข้าวโพดและต้นปาล์มน้ำมันย่ำแย่พอๆกันหรืออาจจะเลวร้ายกว่าน้ำมันเบนซิน
They conclude it's uncertain, but that there is definitely a risk uh, that
แดนลาโชฟ จากสถาบัน ดับเบิลยู อาร์ ไอกล่าว
biofuels are actually making climate worse.
ว่า รายงานจากสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐที่เผยแพร่ออกมาในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ระบุว่ายังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนในเรื่องนี้ แต่ชี้ว่ามีความเสี่ยงอย่างแน่นอนที่เชื้อเพลิงชีวภาพจะทำให้สภาพอากาศเลวร้ายลง ในปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพได้ราว หกสิบ ล้านลิตร และตั้งเป้าที่จะผลิตให้ได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลิตรต่อปีภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งมากกว่าราว สอง เท่าจากที่อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพผลิตได้ในปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับรถยนต์และรถบรรทุก เฉพาะในปี สองพันยี่สิบสอง อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพของสหรัฐใช้ผลผลิตข้าวโพดและถั่วเหลืองในประเทศไปแล้วประมาณ หนึ่งในสาม จึงเกิดความกังวลว่าหากเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนเป็นที่ต้องการมากขึ้น จะนำไปสู่การขยายพื้นที่เพาะปลูกเพื่อนำมาเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิง ขณะนี้นะครับนักวิจัยกำลังค้นหาตัวเลือกอื่นๆ ทั้งประเภทของพืชพันธุ์และกรรมวิธีต่างๆ เพื่อได้มาซึ่งเชื้อเพลิงที่มีความยั่งยืนสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงด้านอากาศยาน ที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตอาหารของมนุษย์ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน